สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ มาพบกับครูขวัญอีกครั้งนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเด็กๆได้ชมคลิปการสอนและทำแบบฝึกหัดมาส่งคุณครูแล้วใช่ไหมคะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะครูขวัญก็จะมาสอนทักษะอีกเช่นเคยค่ะ เด็กๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนั้นครูขวัญมีเกมสนุกๆมาแนะนำให้เด็กๆได้เล่นกันค่ะ เกมนี้มีชื่อว่าหยิบปุ๊บตอบปั๊บค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปสนุกกันเลยค่ะ เกมนี้เราจะใช้ผู้เล่นจำนวน 2 คนขึ้นไปค่ะ ซึ่งวันนี้ครูขวัญได้เชิญครูเปิ้ลมาร่วมสนุกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ
ค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นเกมนะคะ ก็จะมีพยัญชนะไทยค่ะ อาจจะเป็นพยัญชนะไทยหรือของเล่นที่เด็กๆมีอยู่แล้ว หรือจะเป็นบัตรพยัญชนะไทยก็ได้นะคะ เราจะนำพยัญชนะไทยวางไว้บนโต๊ะแบบนี้ค่ะ ผู้เล่นจะสลับกันหยิบพยัญชนะไทย พร้อมกับบอกคำที่มีพยัญชนะที่เราหยิบได้เป็นเสียงต้นให้ถูกต้อง เราจะต้องตอบภายใน 3 วิเท่านั้นนะคะ หากผู้เล่นคนไหนตอบช้าหรือตอบผิดถือว่าแพ้ค่ะ ครูเปิ้ลพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะครูขวัญ
ซึ่งเกมนี้เราจะบอกชื่อผลไม้กันนะคะ
ได้เลยค่ะครูขวัญ
ถ้าพร้อมแล้วไปสนุกกันเลยค่ะ
น้อยหน่าค่ะ
ชมพู่ค่ะ
ฝรั่งค่ะ
ทุเรียนค่ะ
พุทราค่ะ
แตงโมค่ะ
สตรอเบอรี่ค่ะ
กล้วยค่ะ
เงาะค่ะ
ลำไยค่ะ
ขนุนค่ะ
มะม่วงค่ะ
องุ่นค่ะ
เอ๊ะ หมดเวลาแล้ว เสียดายจังเลยครูขวัญจะตอบอยู่แล้วเชียวค่ะ แห้วค่ะ รอบนี้ครูเปิ้ลชนะไปนะคะ สนุกไหมคะครูเปิ้ล
สนุกค่ะครูขวัญ
สำหรับเกมนี้นะคะ เด็กๆสามารถนำไปเล่นกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ อีกทั้งยังเป็นการทบทวนพยัญชนะไทยอีกด้วยค่ะ ต่อไปเรามาเรียนทักษะภาษาไทยกันค่ะ ซึ่งวันนี้ครูขวัญจะมาสอนเด็กๆเขียนพยัญชนะฉอและมอค่ะ เราเริ่มฝึกเขียนพยัญชนะฉอพร้อมกันเลยนะคะ และคำที่มีพยัญชนะฉอเป็นเสียงต้น เช่น ฉอฉาบ ฉอฉีดยา ฉอเฉาก๊วย ฉอฉีก และฉอฉลามค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีเขียนพยัญชนะมอกันค่ะ และคำที่มีพยัญชนะมเป็นเสียงต้น เช่น มอแมว มอมีด มอไม้ มอมังกร และมอมะนาวค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเราไปเรียนทักษะคณิตศาสตร์กันค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาคุณครูได้สอนให้เด็กๆเขียนเลข 6 และเลข 7 กันไปแล้ว วันนี้ครูขวัญจะมาทบทวนการเขียนเลข 1 ถึงเลข 7 ทั้งเลขอาราบิกและเลขไทยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปทบทวนพร้อมกันค่ะ เลข 1 อาราบิก เลข 1 ไทย เลข 2 อาราบิก เลข 2 ไทย เลข 3 อาราบิก เลข 3 ไทย เลข 4 อาราบิก เลข 4 ไทย เลข 5 อาราบิก เลข 5 ไทย เลข 6 อาราบิก เลข 6 ไทย เลข 7 อาราบิก เลข 7 ไทย เด็กๆเขียนคล่องกันหรือยังคะ เอ๊ะแต่เลขตัวต่อไปที่ต่อจากเลข 7 คือเลขอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เลข 8 9 และ 10 ค่ะ ซึ่งวันนี้ครูขวัญจะมาสอนให้เด็กๆ เขียนเลข 8 และเลข 9 ทั้งเลขอาราบิกและเลขไทยค่ะ เรามาดูวิธีเขียนพร้อมกันนะคะ เลข 8 อาราบิก เลข 8 ไทย เลข 9 อาราบิก เลข 9 ไทย เด็กๆเขียนได้ไหมคะ แต่วันนี้ครูขวัญไม่ได้มาสอนให้เด็กๆเขียนตัวเลขอย่างเดียวนะคะ ครูขวัญจะมาสอนเด็กๆเขียนประโยคสัญลักษณ์บวกค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักเครื่องหมายบวก และเครื่องหมายเท่ากับกันก่อนนะคะ เครื่องหมายบวกเป็นการรวมจำนวนหรือเพิ่มจำนวนค่ะ ส่วนเครื่องหมายเท่ากับใช้ในการแสดงผลลัพธ์ค่ะ คุณครูมีภาพให้แล้วนะคะ เรามานับผลส้มในวงตัวตั้งก่อนนะคะ 1 2 3 4 นับได้ 4 เท่ากับเลข 4 เขียนเลข 4 ลงในช่องตัวตั้งค่ะ ต่อไปเรามานับสตรอเบอรี่ในวงตัวบวก 1 2 นับได้ 2 เท่ากับเลข 2 เขียนเลข 2 ลงในช่องตัวบวกค่ะ นำส้มและสตรอเบอรี่มารวมกันคือเครื่องหมายบวก เรามานับพร้อมกันนะคะว่าส้มและสตรอเบอรี่รวมกันจะมีกี่ผล 1 2 3 4 5 6 นับได้ 6 เท่ากับเลข 6 เขียนเลข 6 ลงในช่องผลลัพธ์ค่ะ เรามาอ่านประโยคสัญลักษณ์พร้อมกันนะคะ 4 บวก 2 เท่ากับ 6 ลองมานับนิ้วมือแทนรูปภาพกันนะคะ ส้ม 4 ผล 1 2 3 4 สตรอเบอรี่ 2 ผล 1 2 นำมารวมกัน นับพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 นับได้ 6 เท่ากับเลข 6 ผลลัพธ์เท่ากันเลยใช่ไหมคะ มาดูตัวอย่างอีกหนึ่งข้อค่ะ เราจะทำเหมือนเดิมนะคะ นับเครื่องบินพร้อมกันค่ะ 1 2 3 นับได้ 3 เท่ากับเลข 3 เขียนเลข 3 ลงในช่องตัวตั้งค่ะ นับบอลลูนค่ะ 1 2 3 4 นับได้ 4 เท่ากับเลข 4 เขียนเลข 4 ลงในช่องตัวบวกค่ะ ต่อไปหาผลลัพธ์นะคะ โดยนำเครื่องบินและบอลลูนมารวมกัน 1 2 3 4 5 6 7 นับได้ 7 เท่ากับเลข 7 เขียนเลข 7 ลงในช่องผลลัพธ์ค่ะ ต่อไปมาอ่านประโยคสัญลักษณ์พร้อมกันนะคะ 3 บวก 4 เท่ากับ 7 เราลองมานับนิ้วมือแทนรูปภาพนะคะ เครื่องบิน 3 ลำ 1 2 3 บอลลูน 4 ลูก 1 2 3 4 นำมารวมกัน นับพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 นับได้ 7 เท่ากับเลข 7 ค่ะ ผลลัพธ์เท่ากันเลยใช่ไหมคะ ต่อไปที่เด็กๆจะได้เรียนกันนั้นคือทักษะภาษาอังกฤษค่ะ และวันนี้ครูขวัญจะมาสอนเด็กๆ เขียนตัวอักษร I ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปฝึกเขียนกันนั้นครูขวัญอยากจะมาทบทวนคำศัพท์ที่มีตัวอักษร E F G และ H เป็นเสียงต้นก่อนนะคะ คำศัพท์ที่มีตัวอักษร E เป็นเสียงต้น เช่น
Elephant. Eyes. Earth.
และคำศัพท์ที่มีตัวอักษร F เป็นเสียงต้น เช่น
Fox. Flower. Flag.
สำหรับคำศัพท์ที่มีตัวอักษร G เป็นเสียงต้น
Glove. Glass. Grape.
ต่อไปคำศัพท์ที่มีตัว H เป็นเสียงต้น เช่น
Hamburger. Helicopter. Hospital.
ต่อไปเรามาฝึกเขียนตัวอักษร I กันนะคะ โดยมีวิธีเขียนดังนี้ค่ะ และคำศัพท์ที่มีตัว I เป็นเสียงต้น เช่น
Ice. Ice cream. Ink.
Insect. Igloo.
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ตอนนี้เด็กๆก็ได้ทบทวนคำศัพท์ที่มีตัวอักษร E F G และ H เป็นเสียงต้นไปแล้ว อีกทั้งยังได้ฝึกเขียนตัวอักษร I และรู้จักคำศัพท์ที่มีตัวอักษร I เป็นเสียงต้นด้วยนะคะ ค่ะ เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัด และนำมาส่งคุณครูสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ